อ่าเดี๋ยวจะให้ช่างโน่เขา test ว่าแข็งแค่ไหนนะฮะ แข็งไหมครับ
แข็งครับ
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ crash bar พันแก่ง Huk Rider มันต้อง test ให้สุดๆไปเลยครับ ขึ้นเลยครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ความแข็งครับผม เยี่ยม สวัสดีครับ วันนี้ Huk Rider นะครับ จะมาสาธิตการประกอบติดตั้ง crash bar สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ โดยจะให้ช่างโน่ Huk Rider นะครับ เป็นคนสาธิตการติดตั้งนะครับ มาดูครับ ส่วนประกอบสำคัญมีอยู่สามชิ้นนะครับ ก็จะเป็น crash bar ตัวหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างซ้ายกับขวาครับอย่างละชิ้น แล้วก็จะมีพวกอะไรอะไรชุดติดตั้งนะครับ จะมี นี่นะครับ เริ่มจากด้านล่างก่อนแล้วกัน บูท หกตัวนะครับ สำหรับยึดตรงพักเท้านะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น สกรู เอ็ม หก หัว taper นะครับ ยาวสามสิบ หกตัวนะครับ มันมีจุกพลาสติกปิดนะครับ สี่ตัว จะมี สกรู เอ็ม แปด สี่ตัวนะครับ พร้อมแหวนอีแปะสปริงนะครับ ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็น ค้ำหน้าครับ ใต้โคมไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพจแผงคอนะครับ พร้อมกับบูทนะครับ สกรู เอ็ม แปด ยาวหกสิบนะครับ แล้วก็จะมี taper อีกตัวนะครับสำหรับยึดตรง ค้ำหน้านะครับ ยึดตรงนี้นะฮะ สำหรับประแจชุดติดตั้งก็จะมี แหวนปากตายเบอร์สิบสอง บล็อก เบอร์สิบ สำหรับขันตรงพักเท้าเดิมนะครับ แล้วก็จะมีบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ L สี่มิล L หกมิลนะครับ ก็จะมีเซตเท่านี้ครับ ส่วนพวกนี้เพื่อนต้องมีเองนะฮะ ไม่ได้แถมไปด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ช่างโนด สาธิตการติดตั้งเลยครับ ช่างโนดเลยจัด เรามาทำการติดตั้งกันเลยครับ เดี๋ยวให้ช่างโนดลุยเลย อ่าโนดลุย ขั้นแรกเราจะทำการถอด ชุดน็อตยึดแผงคอนะครับ จะมีน็อตอยู่สองตัวนี้นะครับ นี่นะครับตรงแผงคอนะครับ ทำการ ขันออกเลยนะครับ โอเคครับ นี่นะครับก็จะเป็นน็อตตัวเมียนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วก็ ทำการถอด น็อต ตัวผู้ออกนะครับ ตัวนี้ก็จะออกยากนิดนึงนะครับ โอเคครับตัวนี้นะครับ โอเคครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาแผ่นเพจของเรานะครับมาใส่ ตัวนี้ครับแผ่นเพจนะครับ โอเคครับก็จะทำการ ร้อยน็อตเข้ากับแผ่นเพจนะครับ โอเคใส่น็อต ใส่น็อตเข้าด้าน ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายมือนะครับโอเคครับ อย่าให้ไปทะลุอีกฝั่งเลยนะครับ ต้องไปให้ทะลุหนึ่งฝั่งนะครับ เราถอดน็อตแผงคอออก นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาน็อตที่เราเตรียมมานะครับ ร้อยแทนน็อตเดิมนะครับเสร็จแล้วก็พอร้อยมาทะลุอีกฝั่งนะครับ ร้อยมาทะลุอีกฝั่ง อ่า ตรงนี้ครับชี้ให้ดูหน่อยครับช่างโน่ครับอ่าตรงนี้ครับ ก็จะเห็นเกลียวนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็นำบูทนะครับ วางลงไปครับ โอเคครับ พอได้เสร็จก็แผ่นเพจนะครับตรงแผงคอนะครับใส่เข้าไปเลย จากนั้นก็ใช้น็อตตัวเมียเดิมนะครับที่เราถอดออกมามาเมื่อกี้นะฮะ ขันปิดลงไปนะครับ ช่วงนี้เราอย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ ขันให้ให้มันให้ตัวได้นิดนึงนะครับ โอเคครับ เสร็จก็จะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ได้แล้วครับเสร็จแล้วเราค่อยเอา คานตรง ใต้โคมไฟหน้านะครับมาใส่นะครับ ไหนครับโชว์นะครับโชว์คานนะครับ โอเคครับ นี่นะครับเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ร้อยเข้าไป โอเคครับใส่ไม้นะครับชัดๆนะโอเคครับ เอาด้านเกลียวหันมาทางด้านเพจนะฮะ โอเค เสร็จแล้วก็ร้อยน็อตเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ เบอร์ ตัวนี้เบอร์อะไรเบอร์สิบสองโอเคครับ ก็ขันไว้ให้มันตึงๆนิดนึงครับให้มันให้ตัวได้ครับแต่ว่าไม่ให้แน่นนะครับ เอาประแจเบอร์สิบสองมาขันนี่ ขันให้มันนิดนึงครับเพื่อไม่ให้ตกไปโดนบางโคลนครับเดี๋ยวเป็นรอย เดี๋ยวบางโคลนเป็นรอยนะครับประมาณนี้ครับ ยังไม่ต้องแน่นนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราไปใส่ชุดข้างแล้วกันนะครับโอเคครับ อ่าช่างโน่ทำการรื้อด้านข้าง เราก็แกะตรงยางมันออกนะครับแผ่นยางนะแผ่นพื้นนะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้บล็อกเบอร์สิบนะครับ ขันน็อตเดิมนะครับอันนี้จะใช้เป็นบล็อกเบอร์สิบแต่ตรงนี้ผมถอดออกมาเรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ จะมีอยู่ข้างละสามนะครับ พอขันเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการเอาบูทมาวางนะครับ บูทมาวาง สามตัวเลย นี่นะครับบูท บูทจะมีขนาดเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ วางแคทบาร์ลงไปแล้วก็ร้อยน็อตได้เลยครับ ร้อยจากตัวไหนก็ได้ครับเอาที่เราถนัดแล้วกัน ช่างโน่ทำไมไม่พูดไม่จา ฮะ โอ้ ฝนก็จะมาลม เริ่มจะแรง โอเคครับด้านขวาเสร็จไป มาด้านซ้ายเลยครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับกับฝั่งเมื่อกี้ครับก็คือ แกะยางออกนะครับแล้วเสร็จแล้วก็วาง ขันน็อตเดิมติดรถออกครับใช้ประแจเบอร์สิบสอง ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ขันน็อตเดิมออก ทำการ เอาบูทมาวางไว้สามตำแหน่งนะครับด้านละสามนะครับ จากนั้นก็เอา แกนบาร์มาวางได้เลยขันน็อต ร้อยน็อตให้มัน เข้าที่ได้เลย ตรงนี้เราอย่าเพิ่งขันแน่นนะครับขันให้มันให้ตัวได้นิดนึง เวลาเราใส่ด้านหน้ามันจะประกอบง่าย ก็ประมาณนี้ครับให้ตัวได้ประมาณนี้ครับไม่ต้องแน่นนะครับนี่ครับให้ตัวได้นิดนึง นะครับ เรามาทำการติดตั้งชุดหน้าเลยนะครับ ช่างโน่จัดการ
แผ่นตัวนี้อยู่ข้างล่างครับ
สังเกตนะครับ แผ่นเพจตรง คานหน้านะครับมันจะอยู่ตรงใต้เพจโคมไฟครับ สังเกตช่วงนี้นะครับ โอเคครับก็ทำการล็อกด้านข้างได้เลยครับ ทำการล็อกด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็น น็อต เอ็ม แปด นะครับ อีกฝั่งก็เหมือนกันครับใส่ น็อตด้านบนก่อน เสร็จแล้วก็ตามไปด้วยด้านล่างนะครับ ยังไม่ต้องแน่นนะครับ ให้มันให้ตัวได้นิดนึงนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ด้านหน้านะครับ สังเกตนะครับด้านหน้า ตรงเพจตรงแคชบาร์จะอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราจะทำให้มีช่องว่างให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อ กันเวลาจำแล้วมันจะไปโดนกระแทกโดนนะฮะ ตรงนี้มันช่องแคบมันจะทำงานลำบากนิดนึงนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ขันแน่นได้เลยก็ได้นะ โอเคครับเรียบร้อยครับก็ ไปทำการ ขันแคชบาร์ช่วงบนก่อนนะครับ ก่อนขันแล้วก็ทำการปรับ ปรับท่อให้มันตรงกันนะครับมันจะได้ดูสวยงามนะครับ ปรับช่วยได้นิดนึงนะครับ โอเคขันแน่นได้เลยนะครับ ข้างเลยครับ เหมือนกันครับคือ ปรับ ปรับให้ท่อมันตรงกันนะครับจะได้ดูสวยนะครับ พอปรับตรงกันเสร็จก็ทำการล็อกแน่นได้เลย พอทำการล็อกด้านนี้ ซ้ายกับขวาเสร็จแล้วนะครับก็ทำการ ล็อกตรง ด้านล่างตรงพักเท้าได้เลยนะครับ เป็นประแจเบอร์สี่มิลนะครับ ทีนี้ก็พยายามไล่ให้มันพร้อมๆกันนะครับ อย่าเพิ่งขันตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับก็คือ ให้มันแน่นพร้อมๆกัน ทั้งสาม โอเคครับมาอีกฝั่งครับ ทำเหมือนกันนะครับ ค่อยๆไล่ขึ้นมาครับไม่ต้องไม่ต้องแน่นทีเดียวเลยสาม สามตัวก็พยายามให้มัน พร้อมๆกันนะครับ พอตัวนี้เสร็จเราก็จะไปทำชุดหน้านะครับ นั่นแล้วใช่ไหมครับ
นั่นแหละครับ
โอเคครับก็ ด้านหน้าตรงแผงคอนะครับ ก็ ไล่เป็น ลำดับสุดท้ายเลยนะครับตรงแผงคอนะครับ ช่วงนี้เราอาจจะขยับให้มันเข้าที่เข้าทางนิดนึงนะ แล้วค่อยล็อกนะครับ ขยับให้มันได้ตำแหน่งกันก่อน นะพอได้ตำแหน่งแล้วก็ ทำการล็อกได้เลยนะครับ ล็อกตัวด้านในก่อนครับตรงแผงคอเลยนะครับ พอ ตรงแผงคอแน่นแล้วก็ทำการล็อกตรง เพจกับ ขาใต้โคมไฟนะครับ เป็นตัวสุดท้ายนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะ เป็นการประกอบติดตั้ง แคชบาร์ Huk Rider ให้กับ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ เป็นตัว New Forza นะครับ สองศูนย์สองสาม นะครับ สุดท้ายเลย ปิดจุก ปิดท่อนะครับ ปิดท่อครับ เพื่อให้มันดูสวยงามนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ งาน Huk Rider ก็สามารถ ติดต่อเข้ามาในคอมเมนต์ ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือ ติดต่อที่ช่องทางเพจ Huk Rider ได้เลยนะครับ พอติดเสร็จก็จะประมาณนี้ครับก็จะเยอะนิดนึงครับประมาณนี้เลย จัดด้านล่างครับด้านล่างก็จะ มีเขี้ยวตรงนี้ครับเขี้ยวนี้ก็ใส่ตรงรู ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ โอเคครับเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ อีกฝั่งเหมือนกันเลยครับ แล้วก็มาจัดอีกฝั่งได้เลย โอเคครับ แนบเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับติดตั้งง่ายๆนะครับใช้เครื่องมือไม่กี่ชิ้นก็สามารถติดตั้งด้วยตัวเองได้แล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับการติดตั้งแคชบาร์ Huk Rider ให้กับเจ้า Forza สามห้าศูนย์นะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ช่างโน่เขา test ว่าแข็งแค่ไหนนะฮะ จัดเลยครับ แข็งไหมครับ
แข็งครับ
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ แคชบาร์พันแก่ง Huk Rider มันต้อง test ให้สุดๆไปเลยครับขึ้นเลยครับ ประมาณนี้เลยนะครับความแข็งครับผม เยี่ยม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย